การท่องเที่ยวเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญในด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ และการประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของประเทศไทย ประเทศไทยมีทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์และหลากหลาย ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และทางวัฒนธรรมสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรม โดยในปี 2566 ประเทศไทยได้รับการขึ้นทะเบียนแหล่งมรดกโลก โดยองค์การสหประชาชาติหรือยูเนสโกถึง 7 แห่ง แบ่งเป็นประเภทแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ 3 แห่ง และประเภทมรดกโลกทางวัฒนธรรม 4 แห่ง โดยล่าสุดที่ได้รับการประกาศรับรองให้เป็นมรดกโลกคือ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ อย่างไรก็ตามทุกประเทศทั่วโลกสามารถประกาศจัดตั้งสถานที่สำคัญในประเภทอื่น ๆ เพื่อขอพิจารณาและรับรองการขึ้นทะเบียนต่อองค์การยูเนสโกได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น แหล่งมรดกโลกประเภทอุทยานธรณีโลก หรือ UNESCO Global Geopark ซึ่งอาศัยแนวคิดในการจัดตั้งเพื่อความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาค ผ่านการป้องกันมรดกทางธรณีวิทยา และส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา สนับสนุนให้เกิดการอนุรักษ์แหล่งธรณีวิทยาที่สำคัญของโลก รวมถึงสนับสนุนกิจกรรมท่องเที่ยวทางธรรมชาติระดับโลกไปพร้อมกัน ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ และทางด้านสังคมต่อภาคชุมชนอีกด้วย สำหรับประเทศไทยนั้น กรมทรัพยากรธรณีได้ประกาศจัดตั้งอุทยานธรณี นอกจากนี้ยังได้ขอเสนอและเข้าร่วมเป็นสมาชิกเครือข่ายอุทยานธรณีระดับโลก โดยยึดคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด คือ พื้นที่ที่เสนอจะต้องมีแหล่งธรณีวิทยา มีคุณค่าทางโบราณคดี นิเวศวิทยา และวัฒนธรรม มีการบริหารจัดการและการอนุรักษ์แหล่งต่างๆ อย่างมีบูรณาการ และมีการถ่ายทอดความรู้แก่ชุมชน ซึ่งปัจจุบันอุทยานธรณีระดับโลกในประเทศไทยมี 2 แห่ง คือ อุทยานธรณีโลกสตูล ที่ได้รับการประกาศรับรองในปี 2561 และอุทยานธรณีโลกโคราช ที่ได้รับการประกาศรับรองเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ซึ่งองค์การยูเนสโกได้ประกาศรับรองให้เป็นแหล่งมรดกโลกที่มีศักดิ์ศรีและคุณค่าเสมือนพื้นที่มรดกโลกประเภทอื่นๆ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประเทือง จินตสกุล ผู้อำนวยการอุทยานธรณีโคราช มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เปิดเผยว่าโคราชจีโอพาร์คหรืออุทยานธรณีโคราช เป็นพื้นที่มหานครแห่งบรรพชีวิน ที่มีแหล่งนิเวศวิทยา แหล่งวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์โบราณ จึงมีอัตลักษณ์ที่สำคัญและโดดเด่น8ประการ ดังคำกล่าวที่ว่าโคราชจีโอพาร์ค มหานครแห่งบรรพชีวิน ดินแดนแห่งหนึ่งเขา หนึ่งหินหนึ่งป่าหนึ่งลำ หนึ่งวัฒนธรรมกับสามซ่า ด้วยนายติณเทพ รุ่งศรีตระกูล ผู้วิจัย ได้เล็งเห็นประเด็นแนวทางและความสำคัญในการศึกษาวิจัย เพื่อการวางแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน จึงขอแนะนำทุกท่านให้รู้จักกับอุทยานธรณีโคราช เพื่อได้ทราบถึงความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาในเชิงด้านการพัฒนา และการส่งเสริมการท่องเที่ยวอุทยานธรณีโคราช
ดินแดนหนึ่งเขาหนึ่งหินหนึ่งป่าหนึ่งลำหนึ่งวัฒนธรรม และสามศาสตร์ ยูเนสโกโกบอนชีโอปาร์ค รวมอนุรักษ์อารยธรรมอีสาน โคราชบ้านเองมีตำนานบรรพบุรุษ ยังฝากเรื่องราวให้เรียนรู้ที่มาที่ไป ยุคหินเก่ายุคหินใหม่ยุคโบราณบนแผ่นดินนี้คืออีสาน อุทยานธรณีโคราช
โคราชจีโอพาร์คตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่ 5 อำเภอ รวมพื้นที่ 3,167 ตารางกิโลเมตร มีความโดดเด่นทางด้านธรณีวิทยาในระดับนานาชาติ คือพบฟอสซิลไดโนเสาร์หลายพันชิ้น ฟันไดโนเสาร์มากกว่า 200 ชิ้น โดยพบไดโนเสาร์อีกัวโนดอนสายพันธุ์ใหม่ของโลกแล้ว 3 สกุล มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบฟอสซิลไม้กลายเป็นหิน กระจายทั้งบนผิวดินและใต้ดินในทุกอำเภอ รวมทั้งยังพบฟอสซิลช้างดึกดำบรรพ์มากถึง 10 สกุลจาก 55 สกุลที่พบทั่วโลก นอกจากนั้นโคราชจีโอพาร์คยังมีภูมิประเทศเขาเควสตาหรือรูปเขาอีโต้ที่สวยงาม 2 แนวคู่ขนานที่เรียกว่าเขาดับเบิลเควสตาจำนวนมากกว่า 20 เขา โคราชจีโอพาร์คมีความหลากหลายทางธรรมชาติของป่าดิบแล้งและป่าเต็งรัง ที่ผูกพันกับวิถีชีวิตผู้คนมานานนับ 4,000 ปี รวมทั้งการก่อกำเนิดอารยธรรมหินทรายที่อายุกว่าพันปี กระจายอยู่หลายจุดในพื้นที่ จากความโดดเด่นในแหล่งมรดกทางธรณีวิทยา ธรรมชาติและวัฒนธรรมจำนวน 39 แหล่งใน 5 อำเภอ ทำให้เกิดเส้นทางท่องเที่ยวจีโอพาร์คหรือจีโอทัวร์ขึ้นจำนวน 8 เส้นทางโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ช้างดึกดำบรรพ์และไดโนเสาร์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานโคราชจีโอพาร์คทั้ง 8 เส้นทาง
อุทยานธรณีโคราช มีจุดแข็งด้านภาพลักษณ์จากการได้รับรองให้เป็นอุทยานธรณีระดับโลกของยูเนสโก ที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา ทางนิเวศวิทยา และทางวัฒนธรรมอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน การเดินทางสะดวกสบายใช้เวลาไม่นาน นอกจากนี้ยังสามารถสร้างโอกาสให้ประสบความสำเร็จด้วยการร่วมมือกับแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพในพื้นที่ใกล้เคียงในการกระตุ้น และดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยว ด้วยจุดเด่นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดเดียวของประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองให้เป็นดินแดนแห่งสามมงกุฎทางธรรมชาติหรือ The UNESCO Triple Crown of Nature โดยมงกุฎแรกคือมรดกโลกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มงกุฎที่ 2 คือพื้นที่สงวนชีวมณฑลของโลกป่าสแกราช และมงกุฎที่ 3 คืออุทยานธรณีโคราช ซึ่งทั่วโลกมีเพียง 4 แห่งเท่านั้นที่มี 3 มงกุฎอยู่ในจังหวัดเดียวกัน อุทยานธรณีโคราชมีการกำหนดนโยบายองค์กรในการบริหารและพัฒนาพื้นที่ของอุทยานธรณี โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารอุทยานธรณีโคราช และตั้งแก่งคณะทำงานบริหารระดับอำเภอทั้ง 5 อำเภอ ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน และชุมชนในพื้นที่ ใช้หลักบริหารจัดการด้วยวิธีการจากล่างสู่บน เชื่อมโยงเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญประการหนึ่ง นั่นก็คือภายหลังจากที่อุทยานธรณีโคราชได้รับการรับรองให้เป็นมรดกโลกแล้ว จะต้องมีการถูกประเมินซ้ำทุก 4 ปี เพื่อรักษาคุณสมบัติและคุณภาพของการเป็นอุทยานธรณีโลก ซึ่งถ้าหากไม่ผ่านการตรวจประเมินและแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนด ก็จะถูกปลดจากการเป็นอุทยานธรณีโลกทันที ดังนั้น นอกจากการส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวแล้ว ควรจะต้องเน้นในการพัฒนาศักยภาพแบบบูรณาการเพื่อความยั่งยืนของแหล่งท่องเที่ยว โดยจะต้องมีการวางแผนยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการ ด้วยเหตุดังกล่าว การศึกษาวิจัยในครั้งนี้จึงนับว่าเป็นการดำเนินการที่มีความสำคัญยิ่ง เนื่องจากอุทยานธรณีโคราชได้ถูกประกาศรับรองให้เป็นมรดกโลกแห่งใหม่ ล้วนมีคุณค่าต่อมวลมนุษยชาติ และความภาคภูมิใจของผู้คนในท้องถิ่น จำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดยุทธศาสตร์ในการส่งเสริม และประชาสัมพันธ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และมีความพร้อมในการรองรับการท่องเที่ยว จำเป็นที่จะต้องพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและความยั่งยืนของทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งจะช่วยสร้างและกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ท้องถิ่น ทุกฝ่ายที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชนมีส่วนร่วมในการดำเนินงานพร้อมทั้งได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน รวมถึงเล็งเห็นความสำคัญ และช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการอนุรักษ์ และสร้างความยั่งยืนแก่ทรัพยากรแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งบรรลุตามวัตถุประสงค์เงื่อนไขในการเป็นอุทยานธรณีโลก และการธำรงรักษาไว้ซึ่งสถานะมรดกโลกขององค์การยูเนสโก อีกทั้งยังสอดคล้องกับแผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ที่มีเป้าหมายการบริหารจัดการการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และบรรลุตามยุทธศาสตร์แผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติ พุทธศักราช 2579 วิสัยทัศน์ 20 ปี ดังนั้นการศึกษาวิจัยเรื่องแผนยุทธศาสตร์เพื่อการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนอุทยานธรณีโคราช โดยผู้วิจัย นายติณณ์ณเทพ รุ่งศรีตระกูล จึงนับว่ามีความน่าสนใจและมีประโยชน์ต่อการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง